หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อของออนไลน์ได้ของไม่ตรงปก
หลอกขายสินค้าสุขภาพ
ค่าบริการมือถือและอินเทอร์เน็ตที่พุ่งปรี๊ดเกินจริง
สัญญาเอาเปรียบทั้งรถทั้งบ้าน
ดอกเบี้ยโหด
เลขทะเบียนอย.ปลอม
ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านการเงินการธนาคาร ด้านสินค้าและบริการทั่วไป ด้านที่อยู่ที่อาศัย ด้านบริการสาธารณะ ด้านสื่อและโทรคมนาคม ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สาม หนึ่ง หก สาม แปด และ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม หรือ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไจ้ไค่เล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจไข่ลาวเจ้ารายงานตัวในวันนี้ศุกร์สุดสัปดาห์สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ้าเฮ้ยแห่แหนแตนแต่จะปีใหม่มาแล้ววันพวกวันที่หนึ่งเดือนเมษายนแล้วนะเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้ใจวันที่สามสิบเอ็ดแบบเต็มที่กันไปเลยเจ้าบ่ต้องท่าบ่ต้องกอยอย่างสักอย่างแล้วเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งยามแลงจะอีหลังเคารพธงชาตินั่งโต๊ะวงกินข้าวน้ำข้าวแลงกันอยู่ติดตามรับฟังรายการเพื่อสุขภาพดีๆจะอีไผ่ปงอกปงใจกดแชร์ต่อกันได้เลยนะเจ้าเพราะว่าตอนนี้จุ้งไลฟ์สดกันตัวเนาะตั้งช่องทางนี้เลยเจ้าไปกันที่ Facebook ของคุณผู้ฟังที่ไผ่ที่ไหลเจริญเจริญโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอยู่เนี่ยนะเจ้าก็ไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์ search เสาะหา เพจที่มีชื่อว่าใจไข่เล่าอ่ะพิมพ์กันได้เลยจะง่ายๆก็จะหาช่วงไลฟ์กันอยู่เนาะและแน่นอนเจ้ารายการนี้ปากันกุวันศุกร์ยามแลงหลังเคารพธงชาติจะอีสนับสนุนโดยโครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเจียงใหม่สนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่สนับสนุนโดยนะเจ้าผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญากันในวันนี้ในพิกัดพื้นที่เจียงใหม่สามสิบสถานีพิกัดพื้นที่ละปูนสองสถานีที่จะนำเอารายการไปรีรันออกแขมโยกแขมรอบหนึ่งในวันติดนี้เนาะขอบพระคุณนักๆเลยนะเจ้าและตึงโมตึงมวลสนับสนุนโดยโตยเหมือนกันกับโตโยต้าโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าขอบพระคุณนักๆเลยเนอะที่อยู่เป็นกู้เป็นกิมกันมาโดยตลอดแน่นอนเจ้ารายการของเฮาเกิงชั่วโมงอัดแน่นไปด้วยสาระความรู้ต่างๆที่ข้องเกี่ยวกันกับสุขภาพและม่วนงานสลาวกับการร่วมกันเล่นเกมตอบคำถามกันเข้ามาสนันปันปืนเออตั้งเออตั้งเนี่ยเนาะได้ง่ายๆกันเลยนะเจ้าตักกันมาตั้งแชทกันได้เลยเนอะในช่วงนี้เนอะเอาละเจ้าภัยมาแล้วเรียบร้อยรายงานตัวและถึงแม้ว่าจุ้งจะไม่ได้ตอบข้อความแบบบาดิดบาเดียวแต่บ่ต้องสะดุ้งเสียอกเสียใจกันไปเจ้าเพราะว่าเดี๋ยวจุ้งไปตุยพอขี้ล่าขี้ลูนเนาะโทรศัพท์ก็เมาหมุนพัตเตอร์เวิร์นอยู่ เอาละจ้ามากันแล้วเรียบร้อย ตั้งกับกับสองข่าวแรกสำหรับต้นรายการกันเลยเจ้า กันทว่าจั่วหัวเรื่องเอาไว้ว่า มีผลิตภัณฑ์สมุนไพรมาฮื้อแหมแล้วเนิ่นนะเจ้าที่มีชื่อว่า เก้าเก้าออสโตครีม เก้าเก้าออสโตครีมบรรเทาอาการปวดกู้ชนิดเลย บอกว่าจะเป็นเข่าข้อเอ็นกล้ามเนื้อแก้ผังผืดนิ้วล็อกกระดูกทับเส้นป๊าดทก ยาแอปเดียวนี่สามารถแก้ปวดได้ทั่วร่างกายกันเลยกะเนอะเปิ้นก็เลยมีการติดตามการโพสต์โฆษณาดังกล่าวเจ้า มีการส่งต่อข้อมูลผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีชื่อว่า เก้าเก้า ออสโตครีม พร้อมกันกับอ้างสรรพคุณว่าสามารถบรรเทาปวดได้กู้ชนิดกันเลยนะ ครีมนี่นะตาลงไปป๊อดมันจุ่มอย่างไวนะมีตึงสูตรฮ้อนแล้วก็สูตรเย็นว่าอันตั้งสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขเปิ้นเลยได้ตรวจสอบและก็ชี้แจงว่าจากการสืบค้นในระบบฐานข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยามีรู้อ่าบับปะบับปรากฏผลิตภัณฑ์สมุนไพรนี้ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเด้อเพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าบันแนะนำเพื่อใจสมุนไพรนี้มาตาเนอะคุณผู้ฟังเจ้าเออมันจะเป็นหลอดคุณผู้ฟังเอะ อ่าเป็นนวัตกรรมงานวิจัยมีสารสกัดจะอันจะอี้นักหนาปะปานเพราะฉะนั้นใครที่หันโฆษณานี้แล้วเรียบร้อยบดีหลงเจื้อข้อมูลนี้เด็ดขาดเลยนะเจ้าคุณผู้ฟัง แล้วก็ขอความร่วมมือก็คือบ่ควรจะส่งบ่ควรจะแชร์ข้อมูลนี้ไปตังสื่อสังคมออนไลน์กู้อันปันตี้และก็เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพผลิตภัณฑ์สุขภาพ ก็สามารถเข้าไปพอกันได้นะเจ้าผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือกันว่าประหารผลิตภัณฑ์ที่ต้องสงสัยเจ้าสามารถแจ้งร้องเรียนเลยนะเจ้าสายด่วนหนึ่งห้าห้าหกเด้อเน้นย้ำแจ้งร้องเรียนสายด่วนหนึ่งห้าห้าหกเจ้าสายด่วนอย.กันเนี่ยเนาะอ่ะบดีหลงเจือข้อมูลไปหลักไปเรื่อย ส่วนแหมเรื่องเรื่องเจ้าภัยที่มีประกันสังคมเปิ้นบอกว่า สำนักงานประกันสังคมเนี่ยคืนสิทธิผู้ประกันตนที่ขาดสมทบเพราะว่าผลกระทบโควิดแต่ว่าอ่าข่าวข่าวนี้เจ้าในเรื่องของการคืนสิทธิผู้ประกันตนที่ขาดการสมทบเพราะว่าผลกระทบโควิดเนาะกรณีผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าขาดส่งสตางค์สมทบสามเดือนติดต่อกันหรือว่าภายในระยะเวลาสิบสองเดือนเนี่ยส่งแล้วบักครบเก้าเดือนเปิ้นบอกว่าเนี่ยคือสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนเปิ้นบอกว่าต้องแสดงเหตุแห่งความจำเป็น จะเยี่ยให้ผู้ประกันตนจะสิ้นสุดลงดังนั้นการขอขยายหรือเลื่อนกำหนดเวลาในการส่งเงินสมทบโดยจะต้องยื่นคำร้องภายในสิบห้าวันนับแต่เหตุจำเป็นสิ้นสุดลงด้วยเหตุแห่งความจำเป็นอย่างเช่นกรณีผู้ประกันตนชำระสตางค์สมทบที่หน่วยบริการในขณะที่ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดไปแล้วอย่างเช่นชำระสตางค์ผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสแอเจ้าคุณผู้ฟังแต่ว่าประกันสังคมยังบ่ได้ตัดสิ้นสภาพความเป็นผู้ประกันตนด้วยนะ สองกรณีขาดส่งเงินสมทบโดยมีเหตุความจำเป็นหรือว่าบ่ได้เจตนาเด้อเจ้าหน้าที่เปิ้นจะตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ปรากฏเหตุผลอันสมควรอย่างเช่นเข้ารักษาตัวในโรงยากานะเจ้าหรือว่ามีเหตุต้องโทษกาหรืออะไรอย่างต่างๆเนี่ยนะเจ้าหรือว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนาจะต้องถูกกักตัวกาบ่ขึ้นไปทางใดอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเหตุกันก่อนเนาะดังนั้นแล้วเจ้าพ่อแม่พี่น้องเรื่องราวข่าวนี้เป็นข่าวแต่เนอะเปิ้นจะคืนสิทธิผู้ประกันตนที่ขาดสมทบจากผลกระทบโควิดเนี่ยเป็นเรื่องแต่แต่ว่าจะต้องไปกรอกคำร้องเหียฮื้อเรียบร้อยนะเจ้าเพื่อที่เรายังคงอยู่ในสิทธิประกันสังคมเนาะสามารถพอกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือกันถ้าว่าสงสัยนะเจ้าไปที่สำนักงานประกันสังคมในจังหวัดสาขาที่ท่านอาศัยอยู่กันเลยนะเจ้าหรือว่าสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกก็ได้เนอะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นข่าวสารจากข้อมูลข่าวคือศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย ข่าวแรกแต่กี้ครีมคือข่าวปลอมบ่ควรแชร์ข่าวนี้แต่อ๋อเฮาฮู้แล้วเหรอไผที่จะบอกให้คนอื่นแชร์ต่อได้แต่ว่าเฮาสามารถนำเรื่องราวข่าวแต่นี้ไปทำประโยชน์ให้กับตัวเก่าก็คือเออเดี๋ยวฉันจะไปถามประกันสังคมละถ้าฉันขาดส่งจะอี้จะอี้ต่ออันเดือนตัวอี้เดือนมันบ่ไปบ่ตันสักกำมันกวมฉันกักตัวพอดีพอดีเนี่ยใดกันดีหานะเจ้าก็จะต้องไปยื่นคำร้องเหมือนที่จุ้งบอกแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ไปได้เพื่อเฮาได้ยังคงมีสิทธิ์ของการเป็นผู้ประกันตนอยู่เนาะด้วยความห่วงใยนักๆเลยนะเจ้าขอบคุณข่าว ปลอมขอบคุณข่าวแต้ตี้แจ้งเอิ้นกันมาณตอนนี้เนอะเอาละและอย่างที่จุ้งบอกกันไปเจ้าบอกว่าคุณผู้ฟังจะปะหันผลิตภัณฑ์เก้าเก้าออโต้ตะกี้นะเนาะหรือว่าปะหันผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มัน เป็นดีไข้เลี้ยวติ่งหูแต่จะโพสต์นี่ยังแอนเนาะเพราะมันเป็นข่าวปลอมเนี่ยมันเป็นเรื่องปลอมเนี่ยแล้วก็เฮาจะฮู้ได้ใดและเฮาจะแก้ไขปัญหาอย่างใดดีอะเนี่ยเฮาคนเดียวนี่มันยากนะก็ง่ายๆเลยเจ้าหนึ่งห้าห้าหกเนี่ยเป็นสายด่วนที่เราจะจิแจ้งเบาะแสนี้และคือหน่วยงานของสาธารณสุขเปิ้นไปจัดการเลยก็ดีคุณผู้ฟังเจ้าช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนาะเพื่อที่จะให้หน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขเปิ้นทำงานได้ดีขึ้นนะเจ้าเน้นย้ำกันถ้าเกิดว่าปาหันโฆษณาเกินแต่แจ้งเบาะแสร้องเรียนกับสายด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกกันได้เลยนะเจ้าคุณผู้ฟังเนี่ยวันพุธวันที่หนึ่งเมษายนแล้วนะแน่และเดี๋ยววันสิ้นเดือนปากันเนอะสามสิบเมษายนที่จงบอกกันอยู่เจ้าแต่บอกกูติดกูติดกูติดกลัวคุณผู้ฟังลืมบ่เพราะว่าวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยนะเจ้าเป็นเป็นวันอะไรอย่างจงจ้าเป็นวันคุ้มครองผู้บริโภคกะนะและเฮาอ่ะจะจัดงานวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยเนอะในวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบโมงเมื่อไงเป็นต้นไปเจ้าณที่นี่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเจียงใหม่แอร์พอร์ตศูนย์การค้าเซ็นทรัลเจียงใหม่แอร์พอร์ตกับทีมงานนี้เจ้าบริษัทเฮากอดแสโอ้แม่ สะดุ้งสะเด็น ทีมงานของเฮาก็คือเฮามีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะเจ้าอยู่ตลอดเวลากันอยู่แล้วเฮากำเวิ้นไปเวิ้นมาอะแต่ว่าก่อนที่เฮาจะคลิกก่อนที่เฮาจะกดจะแตะหน้าจอของเฮาโหเฮากดไปแล้วแล้วมันแม่นว่ามันถูกก่อฉันแชร์ข่าวปลอมไปละฉันกดซื้อผลิตภัณฑ์นี้ไปละเรียบร้อยโดยที่บ่ได้ตระหนักถึงบ่ได้ทบทวนกันเลยธีมนี้มีชื่อว่าคิดก่อนคลิกปังหรือพังคุณผู้ฟังเจ้าโอ้หูเต้าตันสื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพโอ้อวดจุไล่กันแบบนี้เนอะเฮาจะบ่กดไลค์เฮาจะบ่กดแชร์เฮาจะบ่กดติดตามและเฮาก็จะกด report เฮ้อเลยเฮ้อไปสติเตเนอร์อ่ะแล้ว no like no share no follow แล้วก็ กด report เนี่ยอย่างใดแล้วมันคืออะหยังนะเจ้าสองคนก็สงสัยกันอยู่แล้วมันข้องเกี่ยวอะหยังกันกับการคุ้มครองตัวเฮาเนี่ยก็ง่ายๆกันเลยเจ้าไปร่วมงานงานนี้สามสิบเมษายนนี้เนอะปากันตี้เซ็นทรัลแอร์พอร์ตก็ได้ฟังเจ้าอ่ารับรองว่าจุ้งจะไปแน่นอนวันติดตัวสบายสบายไปเตียวห้างกันม่วนๆแล้วก็มาร่วมกิจกรรมที่บูธของเฮาตัวนะเจ้าเนี่ยบอกเฉพาะกาว่าบูธเดียวป้อโทมีโบเลอะคนมาฟังเจ้าแล้วก็มีความรู้ดีๆมีของรางวัลมีเรื่องราวต่างๆถ้าก่อยก็ได้ฟังกันอยู่ตัวอ่าเน้นย้ำและเนอร์คุณมาฟังเจ้าใครที่ชมไลฟ์กันอยู่ประเดี๋ยวนี้นะเจ้าจุก็จะขึ้นอินโฟกราฟิกคือว่างานมันมีอย่างใดมันมีหน่วยงานอะไรอย่างที่เข้าร่วมพ้องจ้าแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรอย่างนะเจ้าอย่างที่บอกกล่าวกันไปงานงานนี้ เอ่อร่วมกันจัดในหลากหลายหน่วยงานบอกว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะเจ้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนาะสำนักงานกสทชนะเจ้าแล้วก็ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคเนาะแล้วก็ยังมีชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงชมรมสื่อออนไลน์นะเจ้าแล้วก็ยังจะมีเซ็นทรัลกันตัวและยังจะมีกพยนี่ว่ากันด้วยเรื่องราวของอาหารและหยูกยาต่างๆกันตัวเนาะฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้างานงานนี้คุ้มไปแอลไปแหวงแล้วก็ไปร่วมงานกันได้เนาะฝากกันเอาไว้ตัวเนอะเอาละเจ้า คุณผู้ฟังสามารถติดตามกู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้สมพลบอกจุ้งลูกป้าไปเงียการอยู่แบบมากำเตื้อจัดไข่พอไลฟ์มันเป็นอย่างไรจ้าแล้วเราจะไปพออินโฟไอฟิกฟิกนะมาพอที่ไหนนะ <laughs> ง่ายๆกันเลยนะเจ้าสามารถติดตามรายการย้อนหลังนี่บอกว่าจะเป็นตั้งเพจใจไข่เล่าเพจไว้เก่ารู้เท่าทันสื่อหรือว่าศูนย์รับเรื่องร้องเรียนโฆษณาโอ้อวดเกินจริงได้ครบถ้วนกันหมดนะเจ้าเพจ Facebook ต่างๆเหล่านี้เราก็จะส่งต่อข้อมูลไปให้เพื่อคุณผู้ฟังได้รับรู้เรื่องของสุขภาพผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ข้องเกี่ยวแล้วก็กลลวงต่างๆที่ข้องเกี่ยวกันกับสุขภาพเพื่อคุณผู้ฟังกันตัวเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือที่สุดกันแล้วเจ้า คุณผู้ฟังเจ้าตึงมื้อตึงวันนี้อยู่นึ่งเรื่องที่อู้จากันแล้วก็จุ้งอู้ข่าวกันมาโดยตลอดบ่มีวันใดบ่มีเรื่องนี้และทีนี้แต่เจ้าเนี่ยจุ้งก็บอกว่าเจ้าหมู่เจ้าฝูงจุ้งค่อนข้างเป็นห่วงเป็นใยบ่เธอเธอเธออยู่ในอันมงก้นหม้อขางปอดีปอดีเธอเป็นอย่างใดพ้องน่ะเธอใส่หน้ากากอนามัยก่อนแล้วเธอแก้นควันก่อนแล้วเธอควันนี่มันสาดแต่ว่ะอย่าแล้วเธอแสบเกนหูเกนตาเหมือนที่ข่าวบอกแต่ก่อป้าเธอจุงก็เลยบอกว่าเธออันที่ข่าวเปิ้นมีว่าอย่างไรฉันก็เป็นอย่างอ้าไอ้เนาะแต่ยังแควนน้อยที่ฉันบ่ถึงขั้นที่แบบเออจะต้อง บ่ได้มีโรคประจำตัวที่เวลาฮับฝุ่นแล้วมันจะอาการหนักละเก่าแต่จงเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งที่สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแต่ก็มีแสบกันตามีไอมีแสบหูดังเหมือนกันสุมาคุณผู้ฟังเจ้าเวลาอาบน้ำเมื่อแรงนี่นะโอ้ล้างหูดังเพื่อว่าจะสะอาดดีนะเนาะใจเวลาเหมือนกันเนอะแล้วจงก็ต้องจิบน้ำเปล่าตลอดเวลาเจ้าเพราะว่าคันคอเนื่องจากว่าเนี่ยการที่ต้องใจเสียงอยู่ตลอดเวลาหายใจนี่นะก็ต้องหายใจเข้าตึงหูดังเข้าตึงปากเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบ <gasps> มันบาตันเนี่ยเนาะเพราะนั้นเวลาหายใจเข้าไปแล้วถ้าไปอยู่ออกตังนอกตังบ้างมันก็เกยคุณผู้ฟังเจ้าออกตังนอกปั๊บหายใจตึงเข้าตึงปากตึงหูดังโอ้ขี้ฝุ่นมันก็เข้าไปกับบอแต่ว่าเฮาพอเนี่ย มันหันเป็นควันกุควันกุ้มแต่สำพองสำเตือเฮาบ่บ่ได้หูเลยว่าไอ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันมีขนาดน้อยนะเจ้าน้อยมองใดจงจาก็ต้องฟังตื้นผมมาเส้นนึงเตอะแล้วมันน้อยกว่าผมไปแหมซาวเต้าอ่ะคือพอมันจะมอกใดไอ้เนาะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังเจ้านี่คือเรื่องที่หนักหนาที่สุดของ พี เอ็ม สองจุดห้า และเฮาที่เป็นบุคคลในพื้นที่อ่ะโอ้มันจัดหนักขนาดนี้เลยเขาเลยเงียบใดอ่ะไอ้เนาะมันก็มีหลากหลายที่เฮาจะได้รับความรู้ข่าวสารแล้วก็บอกไปถึงการปฏิบัติตัวเก่าในหลากหลายรูปแบบแต่ถ้าเกิดว่าเฮาลาสาป้าบคุณผู้ฟังเจ้าอาจจะเกิดเหตุกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีโรคประจำตัวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาฮับฝุ่นเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเยี่ยให้อาการที่เฮาเป็นอยู่เนี่ยนะเจ้าหนักกว่าแหมหลายเต้าตัวกันเลยโหแล้วเนี่ยได้แหมอ่ะเอาละเจ้าเพราะฉะนั้นในเรื่องราวเหล่านี้หลังจากที่ติดตามข่าวแล้วแล้วเราเป็นคนในพื้นที่แล้วยังจะมีคลิปดีๆนะเจ้าจากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยมาฝากคุณผู้ฟังกันตัวว่ามอกใดที่ว่านี้เกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า มันหนักหนาขนาดนั้นเลยกะไปติดตามรับฟังกันเลยเจ้า
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีหลายความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการป้องกัน หลักในการป้องกันเป็นอย่างไร และเมื่อฝุ่นมาแล้วควรจะป้องกันด้วยวิธีใด ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าหน่วยวิจัยสนามไฟฟ้าประยุกต์ในงานวิศวกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
เดี๋ยวนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเกิดทุกกิจกรรม ไม่ว่าเราจะทำอาหาร จุดธูปจุดเทียน เผาไม้ฟืน เผาขยะ เครื่องยนต์สันดาปภายใน การปิ้งย่าง ควันบุหรี่อะไรเงี้ย พี เอ็ม สองจุดห้า สูงมาก ถามว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันอันตรายขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัวแหล่งกำเนิดตัวนั้นมันคืออะไร แล้วมันเผาแล้วมันได้อะไรออกมา เคมีที่ได้ออกมา แล้วเราหายใจแล้วพวกนี้เข้าไป
ดังนั้นหลักการป้องกันอันตรายจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือทำให้ร่างกายรับเข้าไปให้น้อยที่สุด
ถ้าพูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันก็คือฝุ่นหรือสารแขวนลอยลอยอยู่ในอากาศซึ่งมีขนาดไม่เกินกว่า สองจุดห้า ไมครอน ซึ่งมันก็สามารถลอยทั่วไปในอากาศไม่ว่าจะเป็นข้างนอกบ้านหรือข้างในบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการป้องกันไม่ให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเข้าไปในร่างกายเราผ่านระบบทางเดินหายใจ ง่ายๆสุดเลยก็คือการใส่หน้ากากกัน พี เอ็ม สองจุดห้า
วิธีหลักคือหน้ากากแต่หลายคนก็เข้าใจผิดเรื่องชนิดหน้ากากที่ใช้กับ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้
หน้ากากแต่ละชนิดมันมีการใช้งานที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นงาน พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเราต้องเลือกหน้ากากชนิดที่เป็นหน้ากากกรองอากาศ ซึ่งหน้ากากกรองอากาศประเภท เอ็น เก้าห้า เค เอ็น เก้าห้า เค เอฟ เก้าสี่ มันจะเป็นหน้ากากที่ใช้กับงาน พี เอ็ม สองจุดห้า จริงๆ ก็คือมันสามารถกรองอนุภาคขนาดเล็กได้ ฟิตพอดีกับใบหน้า รั่วน้อยกว่าหน้ากากทั่วไป
หลายคนเข้าใจว่าหน้ากากยิ่งเปียกยิ่งกันฝุ่นดี
การใช้หน้ากากเปียกหรือผ้าชุบน้ำมาปิดจมูกเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ เราทำการทดลองแล้วเราเห็นชัดว่าผ้าเปียกเนี่ยมีประสิทธิภาพในการกรองต่ำลง ในขณะที่ผ้าเปียกตัวเส้นใยเนี่ยมันจะหดตัว และทำให้ช่องว่างระหว่างเส้นใยเนี่ยมีความโตขึ้น การผ่านทะลุของฝุ่นขนาดเล็กเนี่ยก็ผ่านทะลุได้ง่าย ก็เลยทำให้ประสิทธิภาพในการกรองต่ำลง ถ้าขณะที่ไม่มีหน้ากากอื่นเลย ก็สามารถบรรเทาได้แต่ไม่สามารถกรองได้ดี
และที่สำคัญต้องแนบชิดใบหน้าไม่มีจุดรั่ว
หน้ากากใส่แล้วมันไม่ฟิตพอดีกับใบหน้าทำให้เกิดจุดรั่วแล้วทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า มันเข้าไปในระบบทางเดินหายใจเราได้ง่ายกว่า มันไม่ได้ผ่านตัวแผ่นกรอง ถ้าเกิดเรามีหน้ากากผ้าแล้วเราไม่มีหน้ากาก เอ็น เก้าห้า หา เอ็น เก้าห้า ไม่ได้หา เค เอ็น เก้าห้า ไม่ได้หา เค เอฟ เก้าสี่ ไม่ได้ เราก็สามารถประยุกต์ใช้เอาหน้ากากผ้าเนี่ยซ้อนทับกับหน้ากาก Surgical Mask ก็คือใส่หน้ากาก Surgical Mask เนี่ยชั้นใน เสร็จแล้วเราก็ใส่หน้ากากผ้าที่มีรูปทรงเป็นสามมิติที่มันฟิตพอดีกับใบหน้าซ้อนทับเข้าไปด้านนอกอีกทีก็สามารถประยุกต์ได้
แล้วเมื่อไหร่ครับที่เราควรหยิบหน้ากากมาใส่
อันนี้ไอ้ต้องเช็คแอปพลิเคชันหรือเครื่องมือหรืออาจจะดูข้อมูลข่าวสาร ถ้าในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูงเกินกว่ามาตรฐาน แล้วมีผลกระทบต่อสุขภาพ การใส่หน้ากากกันฝุ่นหน้ากากกรองอากาศเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นทั้ง indoor แล้วก็ outdoor
หน้ากากป้องกันโควิดหลายคนใส่ก่อนออกจากบ้านแต่ถ้าจะป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า อาจจะต้องใส่ตั้งแต่อยู่ในบ้าน
ถ้าในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมีการรายงานว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูงเกินกว่ามาตรฐานนะครับ แล้วก็มีผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยไม่ว่าจะเราจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านเนี่ยก็ควรจะต้องใส่หน้ากาก เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า สามารถที่จะแพร่กระจายเข้าไปในบ้านเราได้ ถึงแม้ว่าบ้านเราจะปิดหน้าต่างมิดชิดมันสามารถแพร่กระจายเข้าตามขอบหน้าต่าง หรือว่าตามจุดที่เป็นช่องที่มันสามารถเข้าไปได้
หากเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือมีความเสี่ยง การมีอุปกรณ์ตรวจวัดอากาศไว้ก็อาจจะช่วยเตือนได้
เนื่องจากว่าบางจุดตรวจวัดเนี่ยมันอาจจะห่างไกลจากที่บ้านเราอยู่ หรือว่าที่พักที่เราอยู่เนี่ยหลายกิโล ซึ่งค่าที่วัดได้กับค่าที่เราอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้ค่าเดียวกัน ถ้าเราอยู่ใกล้สถานีตรวจวัด เราก็ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องตัวนี้ที่บ้าน แต่ถ้าเราอยู่ห่างมากใกล้โรงงานอุตสาหกรรม แล้วไม่มีเครื่องตรวจวัดอะไรเลย หรือว่าอยู่ในแหล่งกำเนิด พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีค่าสูง ซึ่งเป็นอันตรายกับตัวเรา เครื่องวัด พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ราคาอยู่ในหลักร้อยหลักพันเนี่ยซื้อมาไว้ที่บ้านเราได้ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ควรจะต้องมีตัวนี้ไว้ภายในบ้าน
โดยเฉพาะหากเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงที่มีความอ่อนไหวกับฝุ่นมากเป็นพิเศษ
เราไม่สามารถใส่หน้ากากกรองอากาศพวกนี้ได้ทั้งวัน มันต้านการหายใจเราสูง แนะนำว่ามีพื้นที่ที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศหรือเครื่องฟอกอากาศ เพื่อให้เราอยู่ในพื้นที่ที่เราไม่ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา
นอกจากหลีกเลี่ยงลดความเสี่ยงจากฝุ่นแล้ว การช่วยลดการสร้างฝุ่นก็จะมีส่วนช่วยให้ตนเองและส่วนรวมลดความเสี่ยงจากฝุ่นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เชิญทุกท่านสมัครรับฟรีชัวร์ก่อนแชร์ Newsletter จดหมายข่าวรู้เท่าทัน ส่งถึงกล่องอีเมลของท่านทุกสัปดาห์ ติดตามได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ขอบพระคุณนักๆเลยเจ้าสำหรับแหมหนึ่งมุมมองจากการทำคลิปของเอ่อชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท จุงก็เลยมีความรู้นี่เพิ่มเติมว่าอ๋อ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันบ่ได้เกิดก็ว่าเฉพาะบนดอยที่มีการเผาเท่าอันแต่ว่าบอกว่าเราจะทำกับข้าวกับป๋านะเจ้าอ่าอันยำผักเหือดแล้วก็ลงหม้อขังซุ่มไว้รอส้มน้ำมันแหกำช่วงนี้ผักเหือดออกหรอกคุณผู้ฟังเจ้ามันก็เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะแล้วก็ยังจะมีกิจกรรมอื่นๆโอ้นะเจ้าไปไหว้พระไปตามเตียนส่องหน้าพระเจ้ามีการจุดเตียนแทรกกายอย่างกะกู้อันปัญญางที่มีการเผาไหม้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ว่าการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องพอตัวว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้ฮะเนี่ยมันมีสารเคมีอะไรอย่างต่อกันมาแหมกอนั่นมันจะกลายเป็นสารแขวนลอยที่มันลอยหม่องหล่องไปหม่องหล่องมานี่เราจะเฮาหายใจหูเข้าไปเมื่อใดยามใดก็บ่ฮู้นี่คืออันตรายที่เกิดขึ้นเนอะเจ้าคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นการป้องกันนะเจ้า กูอันปัญญาที่ดีที่สุดคือการสวมใส่หน้ากากอนามัยแต่ว่าหน้ากากปกติที่เฮากันโควิด สิบเก้า เนี่ยอ้าวจะออกบ้านแล้วเนอะอันหน้ากากซุปเข้าไปเลยกันโควิด สิบเก้า โอ้ก็ได้อยู่เจ้าระดับหนึ่งแต่ว่า ไอ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยบอกว่าคุณจะออกนอกบ้านหรือว่าคุณนั่งคดถวายเวิ้นอยู่ในบ้านก็ต้องใส่หน้ากากเจ้าคุณผู้ฟังเอาละนักเหลือเก่าทีนี้หน้ากากที่มีก็อย่างที่บอกแล้วเจ้ามันจะต้องเป็นแบบ เอ็น เก้าห้า หรือว่า เค เอ็น เก้าสี่ เค เอ็น เก้าห้า กันไปเพราะว่ามันจะได้บ่ฮืดละอองนะเจ้า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่น้อยกว่า สองจุดห้า ไมครอนเนี่ยเข้าไปในหูดังในปากของเฮาได้เนี่ยเนาะหรือประเด็นนี้น้อยสุดต่อเจ้านี่จุงอ่านข่าวคือมันน้อยกว่า สองจุดห้า คือ พี เอ็ม ศูนย์จุดหนึ่ง น้อยกว่าแหมปะ พอด้วยตาเปล่าปะหาและไอเนี้ยนะจ๊ะไอ ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งใน สองจุดห้า แล้วมันก็จะทะลุทะลวงเข้าไปแล้วก็ไปยวะในปอดของเฮาปุ้นแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ก้อนน้อยๆที่มันยวะเข้าไปในปอดเนี่ยมันเอาสารแขวนลอยที่เป็นสารเคมีนะปาเข้าไปแหมอันนั่นละคุณผู้ฟังเจ้านักเหลือเก่าเนี่ยก็ใจใครเหล่าในยาวาเนาะอ้าวเพราะฉะนั้นแล้วเจ้า สวมใส่หน้ากากอนามัยโอเคโอ้เฮาเอาผ้าเปียกๆปกบอกปกหูดังบอกจะได้ยังแควนหน่อยฝุ่นจะได้ไปเกาะที่เปียกแล้วมันจะบ่เข้าหูดังเฮาเหรออ่าเป็นความเข้าใจผิดกันแฮมแล้วเจ้าซึ่งอาจารย์เปิ้นก็บอกว่าเนี้ยเอาเวลาไอ้อย่างที่มันเปียกๆมันจะไปใหญ่น้ำเนาะหูมันอยู่ขวากละเก่าคุณผู้ฟังว่าเออเพราะฉะนั้นแล้วก็ใส่อันที่มันแบบเปียกนี่ละเจ้าแล้วก็ถ้าเกิดมันบ่มี เอ็น เก้าห้า มันแปลงรอบเดียวเนี่ยเปิ้นมีแจกนะเจ้าหรือถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีแต่แต่ซอบบ่ได้แต่แต่ใส่สองทะเล้นไปเลยสองจันเอาหน้ากากอนามัยปกติเฮาใส่ก่อนแล้วเอาหน้ากากผ้าตบแหมจันหนึ่งสุดยอดถ้าเกิดว่าไผ่จะต้องออกไปกลางเป็นกลางแจ้งเนาะหรือว่าต้องเยียการนอกบ้านต่างๆเพราะฉะนั้นนะเจ้ากลุ่มเสี่ยงเนาะบอกว่าจะเป็นผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะเจ้าแล้วก็ละเด็กละอ่อนผู้สูงอายุต่างๆเหล่านี้จะต้องพอกอยตัวเกาแบบหลากหลายเต้าตัว พอกอยใส่ใจซึ่งกันและกันนะเจ้าด้วยความห่วงใยแบบนักๆนี่คือจุ้งเอามาแบบสรุปสรุปฮือเนาะส่วนไผ่ที่จะติดตามคลิปนี้แหมยกแหมรอบหนึ่งขอพ่อแหมกำได้ก่อนจุ้งจ้าฮะเดี๋ยวเวลาจุ้งจะบักกุ้มนะเจ้าเพราะฉะนั้นก็สามารถไปติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์เซิร์ชไปเลยเจ้าคุณมาฟังแล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋อ มันเป็นจะอี้โลเนาะจะได้เข้าใจกันแหมยกแหมรอบนึงเนาะอ้าวละนี่คือเรื่องราวของโควิดเฮาจะยังคงอยู่ไปแหมติ๊กติ๊กแต้วจะเอ๊ะถ้ากอยฝนถ้ากอยลมแหมสักทะเลินเนาะคุณผู้ฟังแล้วก็สภาพอากาศสภาพภูมิอากาศที่มันเปิดนักกว่านี้จะได้ให้อากาศมันระบายออกไปเนี่ยนะเจ้า อดเอาแหมน้อยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยู่ในบ้านในจองนะเจ้าในบ้านของมีเครื่องฟอกอากาศปิดให้มิดชิดแล้วก็ทำความสะอาดประตูหน้าต่างให้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุงลวดเพราะทกวันก่อนจุ่งเอาผ้าเปียกนะเจ้าทิชชู่เปียกเลยเนาะลองไล่พอไปได้นะไม่ใช่ตั้งใจเจ็ดนะคุณผู้ฟังเจ้าป้าดดำแม่เป็นเจ้าไปไหนด้วยแอค่ะแม่มาได้แล้วเจ้าตื้อนะมุงลวดออกมาโถเอาแปรงยอกเลยกะกำนี่เออใส่มาหน่อยพอใส่มาหน่อยขี้ฝุ่นมันก็จะเข้ามาเพราะฉะนั้นปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดและมีเครื่องฟอกอากาศแล้วก็เปิดระระบายนะเจ้าโดยใช้พัดลมช่วยเพื่อที่จะให้ฝุ่นมันออกจากบ้านเราไปเนี่ยเนาะหลากหลายวิธีการที่เราสามารถทำได้นะเจ้าป้องกันตัวเก่าให้ดีๆด้วยความห่วงใยเนอะ เอาละเจ้าเหลือเวลาแหมบักกี้เต้าใดแล้วอย่างใดอ๋อจ้องจ้าเจ้าปะปารายการปีกกันเนาะนะแล้วเราก็จะปะปะกันใหม่กู้วันศุกร์จะอีละเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณนักๆเลยเจ้าที่อยู่เป็นคู่เป็นกิมกันแล้วก็ เปิงใจที่จะติดตามรายการแล้วก็จะจวนนะเจ้าคนที่เขาฮักมาฟังรายการนี้ในช่วงกินข้าวแลงยามแลงจะอี้เนาะคุณผู้ฟังในระหว่างนี้เจ้าสำหรับผู้ที่ชมไลฟ์กันอยู่นะ หันจุ้งหน้ามนปืนวื่นอยู่นี่แน่เนาะย้อนว่ากินข้าวแล้วก็มาจัดรายการนี่แหละเจ้า <laughs> อยากให้ฮือหูว่าสามารถร่วมเล่นเกมกันได้เนอะและวันนี้จุ้งมีคำถามเหมือนเดิมอย่างเก่าเพราะว่าเราจะไปร่วมงานกันในวันที่สามสิบเมษายนสิ้นเดือนคุณผู้ฟังจะเป็นวันติดพอดีเลยเนอะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะเจ้าสำหรับงานวันคุ้มครองผู้บริโภคและแน่นอนเจ้าง่ายๆสำหรับการเล่นเกมในวันนี้เพียงแค่คุณผู้ฟังตอบคำถามมาว่าก็ถ้าเกิดว่าเขาปะหันการโฆษณาจุไล่หลอกลวงเกินแต่แจ้งที่ไหนดีอ๋อเออแจ้งที่ไหนดีบอกตัวเลขมาสี่ตัวอ่ะคุณผู้ฟังง่ายๆนะวันพุธกับวันที่หนึ่งละตัวเลขนี้อาจจะเกิดเหตุ <laughs> เคยมีคนถูกมาแล้วเนี่ยขอบอกอ้าวในระหว่างที่ตอบกันเข้ามารัวๆเจ้าและช่วงนี้แน่นอนสนับสนุนโดย Toyota Toyota เจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณนะเจ้าคุณผู้ฟังเจ้าสำหรับ Toyota New Yaris Open Up Your Life นะเจ้าเปิดโลกมาให้หันกันแหมนักปะเลอะปะเต๋อ ทางเลือกแรกสำหรับตอนนี้จองรถก่อนเลยเจ้าปอดโทไข่ดีเทน้ำเทท่าสำหรับรุ่นนี้เนาะก็เป็นรถที่คล่องแคล่วปราดเปรียวว่องไวไปไหนไปกันสองผัวเมียก็ได้นะเจ้าเป็นแฟนก็ได้ไปคนเดียวก็ได้หรือปาลูกน้อยไปตัวคนก็ได้นะเจ้าเนาะเป็นรถเก๋งที่พร้อมสำหรับกู้การเดินทางเนาะทางเลือกที่สองในช่วงนี้ก็คือ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับดอกเบี้ยตั้งเก่าเริ่มต้นนะจ๊ะแล้วก็ผ่อนเบาๆสบายๆ ห้าพันปลายต่อเดือนเนาะส่วนใครที่ต้องการรุ่นอื่นๆเพราะมันมีสี่รุ่นให้ได้เลือกด้วยกันเหมาะกันกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โตโยต้าเชียงใหม่นะเจ้า โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณพร้อมถ้ากอยก็ได้ฟังกันอยู่ณพิกัดนี้แล้วเจ้าสำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลเนอร์แล้วก็ยังจะมีสาขาเอ่อซุปเปอร์ไฮเวย์สาขาฝางจอมตองสันปะตองแล้วเกาะละปูนกันแหมตัวนะเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณขอบพระคุณนักๆกันเลยเนอะเอาละ เนี่ยใดกันต่อจ้องจ้าเวลาบอกกุ้มละเจ้าปารายการร่ำลากันไปก่อนเนาะต้องขอบคุณสำหรับผู้ที่ตอบคำถามกันเข้ามาตอนนี้ inbox มากันเลยนะเจ้าเราจะส่งของรางวัลไปให้สนับสนุนโดย โตโยต้าเจียงใหม่นี่แหละเนาะถ้าเกิดว่าเฮาปะเฮาหันการจุล่ายหลอกลวงโฆษณาโอ้อวดเกินแต่แจ้งไปที่ไหนตัวเลขสี่ตัวบอกจุ้งมาเลยตอนนี้ขอบพระคุณนักๆเลยเนอะขอบพระคุณผู้อำนวยการสถานีสามสิบสถานีของจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าที่ลิงก์สัญญาณสดๆกันอยู่ประเดี๋ยวนี้แฮมซองสถานีของจังหวัดลำพูนที่จะนำไปรีรันออกในวันติดนะเจ้าแล้วก็ต้องขอบพระคุณโครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเชียงใหม่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และโตโยต้าเชียงใหม่ที่พลาดมาได้เลยคือคุณผู้ฟังทุกท่านนะเจ้าที่ติดตามรับฟังจงจ่าอยู่แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ตลอดกันเลยเนาะสุกหน้าปะกันใหม่อย่างแน่นอนโอ้วันพุธมาไงเจ็ดโมงครึ่งเนอป้าจงจ่ามาเล่านิทานให้เราอ่อนฟังเหมือนเดิมณสถานีวิทยุใกล้บ้านวันนี้เวลาเสี่ยงแล้วเจ้าพี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจงจ่าปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานร่ำลาแล้วสวัสดีเจ้า ออนไลน์ใกล้ตัวเช็คชัวร์ใช้แชร์วันนี้เสนอตอนสิทธิผู้บริโภค ผู้บริโภคจะต้องมีความรอบคอบฉลาดลวกแหลมในการตรวจสอบแสดงสินค้าคุณภาพปริมาณและราคาว่ายุติธรรมสมควรจะซื้อมาบริโภคก่อน อาจสำรวจสินค้าชนิดเดียวกันจากหลายๆห้านโดยบ่เชื่อข้อความโฆษณาแบบบดิดบเดียวทันทีทันใดแต่จะต้องสอหาข้อมูลเตื่อมเกี่ยวกับสินค้าหันว่าแต่ตามที่โฆษณาไว้ก่อสิทธิห้าอย่างตีเฮาเปิงปะจะต้องจำไว้ หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสารเปาะถึงกำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องปอกับสินค้าและก็บริการหัน สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าและก็บริการ สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและก็บริการ สี่ สิทธิที่จะได้รับ
ไจ้ไค่เล่า